งรายวันไปนะหาเช้ากินแลง
รับจ้างรายวัน ได้ดีส่ำนี้บ่
มันเป็นหยังบัด ฮะ ข่อยรับจ้างรายวันแล้วมันเป็นหยัง คือมาดูถูกดูแคลนกันจังซี่ เจ้าเงินเดือนหลายหมื่นข่อยก็บ่ได้ว่าดอกเจ้าใส่ถุงใส่ทองเจ้ารวยแล้วก็บ่ได้ว่าดอกอย่ามาถูกดูถูกกันจังซี่
เอา
ข่อยเฮ็ดงานสุจริตข่อยเฮ็ดงานสุจริตข่อยรับจ้างรายวันข่อยบ่ได้ไปปล้นไปจี้ไปลักขโมยผู้ใดแหมเจ้าคือมาเว้าจังซี่ถ้าเจ้าบ่เป็นอ้ายข่อยข่อยใส่เอาใส่ซะเด้ เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนหลายเด้อเนี่ย
กูสิดูถูกมึงเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ยามทุกข์ยามยากบ่คิดบ่
กูดูถูกมึงตอนใด
เจ้าถามว่าอีหยัง
ได้ดีส่ำนี้บ่
ได้ส่ำนี้แล้วมันเป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังมันได้น้อย กูอยากรู้ว่ามันได้ส่ำนี้บ่ดีเนี่ย มึงไปซื้อเขียงใด มึงก็บ่ไปซื้อเขียงเก่า มันได้ดี6ถุงเนี่ย มันได้ดี2ถุง มันได้น้อย กูมากินขมแม่มึงได้ดีส่ำนี้บ่ มึงมาเครียดหยังให้กู กูดูถูกมึงตอนใด ฮะ กูบูลลี่มึงตอนใด
ดีงัว
ดีงัวเนี่ย